สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาในมุมสบายๆหน่อย
ฮะ
นะครับ ไม่ได้เป็นทางการอะไรมาก
ครับผม
เร็วๆนี้แล้วกัน นะฮะที่เห็นในหน้าจอนะครับ
ฮะ
เร็วๆนี้นะครับ ทุกท่านจะได้พบกับ ลำโพงบลูทูธ อ่า Sound X รุ่น The Cube เอสบี
เอส บี สามห้าสามเก้า บี
สามเก้า บี
ซึ่งเป็นลำโพงพกพาแบบมิติใหม่เลย
เป็นอารมณ์เนี่ยฮะรูปทรงจะออกยาวๆนะครับ
ยาวๆไม่ยาวธรรมดาฮะเพราะยาวถึง
ฮะ
ห้าสิบห้า เซน
ห้าสิบห้าเซนนะครับ มีแบตเตอรี่ในตัว
มีแบตในตัวนะครับ
ใช่ครับ
ก็สามารถฟังได้สบายๆ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง
ใช่
ที่สำคัญกำลังขับมันก็ไม่ธรรมดา ยี่สิบ วัตต์ อาร์ บี เอส นะฮะ
ใช่ครับ
นะฮะมี
ซึ่งเป็น ยี่สิบ วัตต์ที่ให้ Sound Stage กว้าง
ยาวๆอย่างนี้ต้องมีข้อดีแน่นอนนั่นคือ
ฮะ
Sound Stage มิติเสียงนี่กว้างมาก
ใช่
นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีหม้อลำโพง ถึงสี่ตัวนะฮะด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนั่นเอง
ฮะ ใช่นะครับ
นะครับ
ความพิเศษของลำโพงตัวนี้คือแน่นอนคุณคุณภาพเสียงเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วหนึ่งให้แนวเสียงที่ เบสนุ่มๆ เสียงเพราะๆใช่ soundstage กว้างฟังแล้วมันฟังได้ทั้งวันครับ
เสียงกลางโปร่งๆกว้างๆเลย ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะถ้าวางในห้องเนี่ยฟังมุมไหนของห้องเนี่ยเสียงไม่หลบเลย
ใช่นะครับ
นะฮะ
ความพิเศษของเขาก็คือว่าฟังก์ชันการเชื่อมต่อ ให้มาค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวพี่เตอร์
โอ้โหอย่าถือว่าค่อนข้างนะเยอะ
นะฮะเยอะนะ
ครบละนะฮะมาไล่กันเลยพี่ฮะ
อ่ะนะครับ มาไล่กันเลยฮะนะฮะ
ตัวนี้ชื่อว่า The Cube นะฮะตัวนี้คือมาในประมาณว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะความยาวตัวนี้คืออยู่ที่
ฮะ ครับผม
ห้าสิบห้า เซน
ครับ
นะความสูงที่ หก เซนนะลึกมาด้านหลังนี่
ฮะ
เก้า เซน
ครับผม
นะครับรูปร่างหน้าตาก็เป็นสีดำเปียโนเลยด้านบนก็จะมีปุ่ม
ฮะ
control เรียบง่ายนะไม่มีอะไรมากแต่ว่าจะมีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่
นี่ฮะ นี่เลย
ตรงกลางเฉลยเลยดีกว่าฮะ
ฮะ
ตัวนี้เป็น wireless charging ฮะ
เป็นแท่นนะครับ เป็นแท่น Wireless Charging สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายพี่เตอร์
โอ้โหไม่ธรรมดาเลย
นะครับ เหมาะมากนะครับที่ผมเห็นเลยคือสำหรับโต๊ะทำงานของท่านอยากได้ลำโพงเสียงดีๆไปฟัง
ครับผม
นะฮะตัวนี้เหมาะแล้วแถมยังมี charging wireless เอาไว้ด้วย
ใช่ครับอ่านะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่ม
นะครับนะฮะ
power นะปุ่มแรกปุ่ม power นอกจาก power แล้วยังเป็นปุ่มเลือกโหมดด้วยถ้ากดแช่นานๆคือเปิดกดแช่อีกก็คือปิดถ้ากดครั้งเดียวจะเลือกโหมดเลยฮะ
ครับ ฮะ ครับ ฮะ
จะมี เอ ยู เอ็กซ์ in
ครับ
Bluetooth เวอร์ชัน สี่จุดสอง
บลูทูธใช่
นะฮะแล้วก็มี เอฟ เอ็ม
เอฟ เอ็ม ด้วย
สัญญาณชัดเจนด้วย
วิทยุแต่ว่าท่านจะต้องเสียบสาย
เอ ยู เอ็กซ์ ด้านหลังเป็นสายอากาศ
ด้านหลังเป็นสายอากาศ
ครับผม
นะครับนะฮะ
ฮะแล้วก็จะมีโหมดเรียกว่า Optical Input
รู้สึกว่าตัว เอฟ เอ็ม จะ auto auto lock สถานีนะ
ใช่ ยี่สิบ สถานี
ยี่สิบ สถานีนะครับ
ฮะเปิดมาแล้วกดปุ่ม play ค้างไว้แล้วมันจะหาของมันเอง
ฮะ ใช่
ก่อนที่จะกดให้มันหาก็เสียบสายอากาศให้มันก่อนแล้วกันก็คือสาย
อ่า
เอ ยู เอ็กซ์ นั่นแหละสาย ยู เอ็กซ์สามจุดห้า
ครับผม
นะครับ
ฮะ
แล้วก็มีโหมดเล่นเพลงผ่านทำได้ได้ด้วย
ทำได้ได้ด้วย <laughs> โอ้โหนะฮะ
ครบครันเลยนะแล้วก็มี
ยังยังไม่พอฮะ
มีอะไรฮะ
ที่สำคัญนะฮะ ด้านหลังนะครับ มีช่อง
โอ้
Optical
Optical ให้
สำหรับต่อทีวีพี่เตอร์
อือหือมาดูเลยดีกว่า
มาดูเลยฮะ นี่ฮะ ด้านหลังยังมีฮะ
ว่า
นี่ฮะ
อ่า
นี่ฮะ มี Optical เนี่ยสำหรับต่อทีวี
ยืนเลยฮะ ตรงนี้ฮะ มีช่องปิดกันฝุ่นอยู่
เนี่ยฮะ
นะ Optical นะฮะนี่เป็นช่องสลับเสียบ
นะครับ
thumb drive เล่นเพลง Input สามจุดห้า แล้วก็เรียกว่า Input แบบ อาร์ ซี เอ มี เอ ยู เอ็กซ์ in แบบ หนึ่ง กับ สอง นะครับโอ้โหครบเลย
ครับผม นะฮะ
แล้วช่องนี้
ครบเลย
นั้นนั้นยังไม่พอฮะ
มี micro SD card ด้วย ครับ
micro SD card ด้วย
นะฮะ
นะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ
อ่า นะครับ คือต้องบอกว่าเป็น เป็นลำโพงดูทรงเหมือนจะไม่มีแบตแต่จริงๆเขามีแบตเตอรี่ในตัว
ครับผม
แล้วมีการเชื่อมต่อได้ทั้งต่อคอมพิวเตอร์ก็ได้
ฮะ
ต่อทีวีก็ได้
ครับผม
นะครับ ต่อไร้สายผ่านสมาร์ทโฟนก็ได้ และยังมีสายสัญญาณมาให้ด้วยนะ
นี่ อาร์ซี
นี่ฮะ
เอ สามจุดห้า
สามจุดห้า
ยังไม่หมดนะครับ
ยังไม่หมดฮะ มี optical ให้อีก
แถม Optical ด้วย
โอ้โห
นี่สายชาร์จ
และยังนะ รีโมทคอนโทรลฮะ
รีโมทคอนโทรลตัวนี้ครบครันเลยตัวนี้คือมีฟังก์ชันนี่ฮะ หันหน้ามาหน่อย มีหน้าจอนะครับ
นี่ฮะ
มีนาฬิกาตั้งปลุกได้ครับ
อ่า
ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วก็ปรับเรียกว่าปรับ
นะฮะ
อี คิว เสียงได้ ล็อกโหมด dance mode อะไรเลือกเอาได้เลย
เอาง่ายๆว่าลำโพงตัวนี้
นะ นะ
ได้ทั้งต่อทีวี ต่อคอมพิวเตอร์ ต่อไร้สาย หรือว่าจะฟังเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์หรือว่า micro SD card นะครับ
ครบครันและที่สำคัญมี user manual มาด้วย
โอ้โห ใช่
ซึ่งเราได้แนวเสียงที่เราได้ฟัง อือหือ มันน่าประทับใจจริงๆฮะกับลำโพงประมาณนี้
มันมันให้เสียงที่นุ่มไพเราะฟังแล้วเอ่อมันมีความสุขฮะตัวนี้
easy easy โปร่งโปร่งสบายๆนะ
ใช่ นะครับ ท่านที่กำลังมองหาลำโพงนะที่มันอรรถประโยชน์หลากหลายในราคา ยังไม่พูดถึงราคานะ
ครับผม
บอกเลยคุ้มมาก
นะฮะ
นะครับ ราคาเท่าไหร่ฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทฮะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทฮะ
โอ้โห
มันต้องบอกว่า โอ้โห แบบ มัน มันควรจะต้องเราเนี่ยฮะ ที่ได้เห็นแล้วเนี่ย ต้องรีบเข้ามาแล้ว ต้องอีกไม่นานฮะ ได้เจอแน่นอน
ใช่ครับเพราะว่างานงานประกอบงานดีจริง
ใช่ครับ
นะ
สำหรับลำโพง Sound X The Cube นะครับ
ครับผม
รหัสอะไรนะ นิดนึงจำไม่ได้ฮะ
เอส บี สามเก้า บี
ตัวนี้ฮะ อีกไม่นานได้เจอแน่นอนครับ
ครับผม
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
นะ
บาท ท่านที่เอาไปใช้รับประกันว่าถูกใจประทับใจแน่นอน
ฟังเสียงเลยดีกว่า
อ่ะ มาลองฟังเสียงกันเลยดีกว่า
กดแช่เปิดนะครับ
ฮะ
Block mode.
อ่า นี่อยู่ในโหมดร็อกฮะ
ฮะ
เสียงเพลงร็อกอะผมเลือก Input ไปที่
Bluetooth mode.
นะ
ครับผม
บลูทูธแล้วก็เชื่อมต่อเรียบร้อย
ฮะ
นะ
Was it easy walking away? Was it hard when you found yourself outside? Were you scared?
Start all over. Did you always know you would leave me behind? Do you remember when all we had was us? I thought that would always be enough. But were we just two kids with nothing else to do? A little money in our pockets and a hurry to say I love you. Swear the days last forever, never thinking about the end. As long as we were together, we could make it through anything. Now I gotta see you all through town, standing next to him. Does he know?
เป็นไงฮะ เร็วๆนี้ครับ ผมบอกเลยครับว่า
บอกเลยว่า
ท่านทุกท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ
พันแปดร้อยเก้าสิบกับเสียงอย่างนี้
พันแปดร้อยเก้าสิบบาทกับเสียงอย่างนี้แล้วฟังก์ชันที่ให้มาครับคุ้มมากๆครับผม
โอ้โหคุ้มคุ้มเกินคุ้มนะครับผม
นะฮะ อีกไม่นานครับ ได้เจอแน่ๆครับสำหรับลำโพง
ครับผม
Sound X The Cube บี เอส ศูนย์เก้า
เอส บี สามเก้า บี ฮะ
เออจำ <laughs> รหัสมันยาวฮะจำไม่ได้
ฮะ
นะฮะ ได้เจอแน่นอนครับผม
ครับผม
อ่า วันนี้ต้องแค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ